ครับพี่น้องแนวได้เต้นออกเด้อ ครับพี่น้อง โอ้ พอได้อยู่ได้กินนี่เด้อพี่น้องเด้อ ครับ เขียดไชโยครับพี่น้อง ไต่เขียดครับ ปึ๊บนี่ครับ บ่ฟ้าเก็บก็ได้ครับ เอาจากเสียละ2ตัว3ตัวเลยครับนี่ตัวหนึ่งครับ เอาแชะครับวะ โอ้โห โอ้ทันครับ นี่ครับ ในถุงครับ2ตัวครับมัน เอาดาวอยู่หัน นี่ครับ ของด้วยครับพี่น้อง ใส่ของครับ กันเขียดสมัยนี้ต้อง ขี่มอเตอร์ไซค์กันครับพี่น้อง นี่ครับ ครับพี่น้องเขียดโม่ครับเขียดโม่ รสสดครับ ใส่ของกันครับ คุณครับตัวหนึ่งทั้งนามครับพี่น้อง คุณครับตาแดงๆครับ อันครับพี่น้อง มึงสิทันบ่ครับนี่ ครับโอ้ทันครับพี่น้องทันครับ ตัวใหญ่พร้อมครับ ตัวใหญ่พร้อมตัวใหญ่พร้อม ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับเห็นบ่ครับ เขียดโม่ครับเขียดโม่ นี่เขียดโม่ครับพี่น้อง สดๆครับเขียดโม่ ไปทอดไปปิ้ง ไปป่นก็แซ่บครับพี่น้องปุ่นครับข้างหน้าครับอีก2ตัวครับปุ่น ตาแดงๆครับพี่น้อง ขี่มอเตอร์ไซค์กันเอาครับพี่น้อง มันจังเร็วครับ สมัยนี้ไม่ต้อง แบบนี้ครับแต่ตัวหนึ่งไปแล้วครับ ปุ่นข้างหน้าปุ่นครับพี่น้องฟ้ากระเหลี่ยมนะพี่น้องเด้อ โอ้แค่โคตรตัวนั้นครับพี่น้อง ตุ๊บมาเรียบร้อยครับพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ครับพี่น้อง คือ2ตัวครับพี่นี่ นี่ครับพี่น้อง เขียดโม่ครับเขียดโม่ ใส่ของครับ ครับ
ฝนตกครับพี่น้อง เอาไว้ครับกันเขียดบ่ได้แล้ว กลับบ้านแล้วครับพี่น้องครับ ผมครับทีมงานยัง นั่งผิงไฟอยู่ครับผมหนาวแห้งครับ ฝนตกครับ
นี่ครับพี่น้องครับ เขียดโม่ที่เขาไต่มาเมื่อคืนนี่ครับนี่ครับ ฝนตกค่ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งครับได้หน่อยได้หลายครับ ครับพี่น้องแนวได้เต้นออกเด้อ ครับพี่น้อง โอ้ พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ผมครับ เดี๋ยวเราจะเป็นเมนูหยังก็จังติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับเขียดโม่ครับสดๆครับพี่น้อง ครับ นี่ครับพี่น้องครับ เขียดที่เราได้มาครับเราก็มาคั่วทำความสะอาดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเราสิเฮ็ดเมนูทอดเขียดไชโยเด้อพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับวิธีทอดเขียดไชโยครับ ครับ ใส่กระเทียมสับเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ จักสองหัวครับนี่ครับ ปรุงกันครับ หั่นแหลกๆเลยครับ หั่นแหลกๆมันชิ้นเล็กๆเลยครับ กระเทียมสับครับพี่น้อง บ่ตำนะพี่น้องเด้อสับเอาครับ นี่ครับ ง่ายๆครับพี่น้องนี่ครับเขียดสดๆเลยครับ <laughs> กินได้แนวอยู่นี่ พอแล้วครับพี่น้อง ปรุงตามใจชอบครับพี่น้อง อันดับแรกก็ชูรสก่อนแล้วครับพี่น้องหน่อยหนึงครับ นี่ครับ น้ำปลาครับพี่น้อง บ่ระบุยี่ห้อเด้อพี่น้องเด้อใส่ไปครับ โอ้เค็มมันสิเค็ม โอ้พอแล้วครับ พริกไทยครับพี่น้อง นี่ครับพริกไทยป่นครับหลายๆก็หอมๆเลยครับนี่ พอแล้วครับพี่น้องบ่ต้องปรุงหลายครับ นัวแล้วครับ นี่ครับ คันมักรสชาติหวานก็ใส่น้ำตาลนำหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ แล้วผมบ่ใส่ครับมักรส นัวๆเค็มๆหน่อยหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้องครับปรุงแล้วก็หมักไว้ครับ หมักไว้อย่างน้อยจัก5 นาทีแล้วพี่น้องเด้อ มันสิเข้าเครื่องดีครับ น้ำนัวจะเข้าในตัวเครื่องตัวเขียดนี่แหละครับ หมักไว้ครับพี่น้องครับ
เปลี่ยนยางมาแม่ ยางซื้อมาไว้อยู่ดิ
นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับวิธีทอด เขียดทอดปลาส้มไว้มันติดกระทะเด้อพี่น้องเด้อ ทอดใบตองกันครับพี่น้องครับ นี่ครับใบตองใส่ทอดที่ใหม่ๆกันครับเอาเขียดลงครับพี่น้องวันนี้ โอ้ ไฟแห้งแล้วพี่น้องเด้อ ลงไปเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เขียดไชโยครับพี่น้อง ต้องทอดครับ นี่ครับพี่น้องครับ ทอดเขียดไชโย บ่ให้มันติดกระทะนะพี่น้องเด้อ เอาใบตองห้องขึ้นกันครับ เทคนิคครับพี่น้องทอดส้มปลาใช่ไหมครับ ที่ทอดปลาสดใช่กันครับ เอาทอดใบตองกันเด้อพี่น้องเด้อ ลองไปครับ รอสักครู่ครับพี่น้องวันนี้ มันใกล้สุกค่อยกลับด้านนะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องครับ เริ่มสุกแล้วครับ กลับด้านแล้วครับพี่น้องวันนี้ ครับบ่ยากแล้วพี่น้องเด้อ พลิกเลยครับ ใบตองสุกแล้วเอาออกก็ได้ครับตอนนี้ บ่เป็นหยังครับเพราะว่ามันจะติดแต่แค่ช่วงแรกๆเท่านั้นครับ ช่วงนี้เอาใบตองออกได้ครับ
แค่นี้ก็มีก็ไม่
โอเคแล้วครับพี่น้อง รออีกสักครู่ก็ ในการแล้วครับ
ไม่อร่อย
เขียดไชโยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ ทอดเขียดไชโยเฮา สุกได้ที่แล้วครับพี่น้อง ปิดแก๊สแล้วครับบัดนี้ ตักใส่ตะแกรงนะพี่น้องเด้อ ให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อนครับน้ำมันหลาย โอ้ยกรอบ สีสันน่ากินมากเลยครับพี่น้อง คนครับ ตักออกครับพี่น้องมันสิไหม้ครับ คนครับ นี่ครับโอ้ย กรอบดีขนาดนะพี่น้อง กับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีครับ นี่ครับพี่น้องครับ ทอดเขียดไชโย พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ขอบคุณครับ เขียดไชโยครับพี่น้อง